โอ้เบิ่งนกเบิ่งนกพี่น้องเบิ่งนกเบิ่งนกสังเกตนกสังเกตนก นกเต็มเลยโอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งนก บ่ต้องเบิ่งอย่างอื่นเบิ่งนก <laughs> นก น้ำบ่หน่อยได้นี่พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าตรงนั้นน่ะเหมือนจะล้มลงนะตรงนั้นน่ะเหมือนจะล้มเนาะตรงนี้เป็นใต้ต้นมะม่วงเด้อพี่น้องนี่ใต้ต้นมะม่วงเด้อ พุ่นคันหนึ่งแลนมาแล้วพูนอยู่ถนนพุ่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 นถ้าน่ะมาขนเอาเขาไปขายได้อพี่น้องนั่นน่ะคันนั้นเนาะ เขาก็สิถ่ายเอาอีกจัก8 นาที9 นาทีนี่แหละเอาสัก9 นาทีเนาะ พุ่นน่ะปื๊ดบ่ได้ย่านเด้อรถคันใหญ่ๆเบิ่ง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 ไล่น้ำมา เบิ่งไล่น้ำมาเบิ่งเบิ่งบ่ได้ย่านน้ำเด้อเบิ่ง โอ้โหสุดยอดเลย ดูพี่น้องดูดูดู อันนี้ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะใกล้คักแล้วนี่ สิได้จักนาทีเนาะเบิดให้นี่ก่อนแล้วนี่ เออพอดีแหละได้คนนี้มาตัดคลิปให้หน่อยเพราะว่าเมื่อกี้มันมีแต่ภาพเดิมเดี๋ยวมันจะซ้ำกัน เขากำลังสั้น โอ้สุดยอดเลย นี่พี่น้องดูดูดู โอ้โอ้โอ้ เป็นตาย่านจะสิไปใส่นี่ โหไม่กลัวน้ำเลยอ่ะดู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 ดินตะขาบเขาพี่น้องเบิ้ง เขาพยานน้ำเลยได้อนั่นเบิ้ง แต่ว่าตรงนั้นมันข้าวมันจะล้มแล้วเนาะ โอ้ โอ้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  ไปตามรถคันนี้ไป แต่จักนาทีก็เอาเลย3 นาทีแน่ก็เอาเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้คลิปเยอะแล้วแหละอ้าว ดูนกก็บินผ่านหน้าจอ ได้เยอะแล้ว พี่น้องเมืองแลนอยู่ถนนพุ่นน่ะมีแต่รถ เกี่ยวเข่าเกี่ยวหยางเต็มอยู่พุ่นน่ะเริ่มแล้วเริ่มฤดูของเฮาล่ะ ดูดิ อันนี้คือข้าวนาปีเด้อพี่น้องไม่ใช่นาปังเด้อ อันที่ล้มๆน่าจะเป็นข้าวเหนียวนะ อันนี้ข้าวเจ้าเขาเจ้าสิไปเทได้ป่ะที่นี่ เขาเจ้าสิไปเทละ พู้นเจ้าของอันผู้เพิ่นนั่นหา พ่อใหญ่แขกพุ้น เพื่อนบ้านนี่ล่ะ ลาวรับถมดินถมหยังทุกอย่างอะแหละ ก็เอารถดินนำลาวบ่แม่นน้อยๆ ดอก ปีหนึ่งปีหนึ่ง โอ้ สุดยอด ดูเขาปีนขึ้นแบบไม่ยั้นเลย <laughs> ปีนขึ้นแบบไม่ยั้นเลยนะคะ บ่ยั้นพี่น้อง บ่มียั้น แบบขึ้นได้ตลอดเนาะ สูงต่ำขาวดำขึ้นได้ตลอดนะคะ